ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุทร 195 อันสัญจรอาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น 195 กับอาทิตย์ คำว่า 1 หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ 9 คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป 9 ช่องหรือ 9 ราศี 5 คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป 5 ช่องหรือ 5 ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น 195 กับดาวอาทิตย์ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น 195 กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดี จรมาดี ดาวเดิมร้าย จรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพสหัชชะ ลาภะ ปัตตนิของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่2จะเป็นกระดุมพระ ช่องที่3เป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็น3กับลัคนา ดาวที่ภพปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็น 11 กับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่ภพอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น6กับลัคนา ดาวที่ภพมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น8กับลัคนา ดาวที่ภพวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็น12กับลัคนา ดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะ เมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใด และส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใด เพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ 17 ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 วันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี 2567 จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็น 1 เป็น 9 เป็น 5 กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้ง 3 มุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไรช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกันในวันที่ 1-5 ตุลาคม 2567 ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ 17-18 ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ 17-23 ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึงตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี 2567 ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่ 4 ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึง 12 ธันวาคม 2567 ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี 2568 ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึง 18 พฤศจิกายน 2567 และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2567 ไปจนถึง 29 มกราคมปีหน้า หรือปี 2568 เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น 4 ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกันย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ คือวันที่ 1 ถึง 16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันย์ จึงตรีโกณถึงราศีกันย์ ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษวันที่ 1-3 ตุลาคม 2567 ดาวจันทร์สถิตราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพอริการโคจรปกติ จึงทำนายได้ว่าจะเกิดเหตุอันเป็นปัญหาอุปสรรค ทีนี้เราก็ดูในดวงกำเนิดถ้าดาวจันทร์ของเราดี อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างแต่สามารถแก้ไขได้แต่ถ้าหากจันทร์เดิมของเราอยู่ในช่องที่เสีย ก็จะเกิดอุปสรรคส่งผลให้เกิดความเสียหาย ต่อมาช่วงวันที่ 1-5 ตุลาคมมีดาวพุธจรที่ราศีกันได้ทำเนียบเกษตรและมหาอุด อยู่ภพอริการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าพูดแล้วเสียหาย พูดไปก็เหมือนกับคนหาเรื่อง ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าพุธเดิมของเราดีเนี่ยพูดแล้วมันก็เกิดปัญหาแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ แต่ถ้าพุธเดิมของเราเสียเนี่ยการพูดหาเรื่องจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาอย่างมากค่ะ วันที่ 1-16 ตุลาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพอริการโคจรปกติ ทำนายว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคจึงจะได้มีเกียรติ ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีเนี่ยเราแก้ไขปัญหาไม่ต้องเยอะเราก็ผ่านอุปสรรคไปได้ มีคนยอมรับนับถือดี แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าปัญหานั้นมันแก้ไขไม่ได้ และยังมาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงเข้าไปอีก ต่อมาดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบอยู่ในภพกดุมภะและโคจรพัก จึงทำนายได้ว่าผู้ใหญ่จะไม่ช่วยเหลือเราเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าเดิมพฤหัสเราดีก็หมายความว่าผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเรื่องเงินทองช่วงนี้กลับไม่ช่วยเพราะว่าพฤหัสพัก แต่ถ้าพฤหัสเดิมเสียก็หมายความว่าจะมีผู้ใหญ่มาคอยเพ่งเล็งมาจับผิดเราเรื่องเงินเรื่องทอง ต่อมาดูดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภไม่มีทำเนียบ อยู่เป็นภพกดุมภะการโคจรพัก ทำนายได้ว่าการเงินของเราจะอาเพศ ต้องทำเรื่องใหญ่ๆจึงจะได้เงิน มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินเรื่องทองรวดเร็วมากขึ้น ในการทำนายดาวมฤตยูนั้นไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดาวกรรม มีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศ เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ทำลายในเรื่องนั้น พอไปร่วมราศีกับดาวใดก็ทำลายให้ดาวนั้นเกิดความอาเพศ ยกเว้นแต่ในกรณีที่เจ้าชะตามีดาวรับเป็นดาวประเภทเดียวกัน คือ 5890 หรือว่าเป็นดาวก๊กวิญญาณ ก็จะไม่ถูกทำลาย แต่ก็จะได้ทดสอบเพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไปค่ะ
ช่วงที่ 2 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลคือวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษวันที่ 17-18 ตุลาคม 2567 อังคารจรเข้าราศีมิถุนไม่มีทำเนียบ เป็นภพสหัชชะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะได้ทำในสิ่งรอบๆตัวหรือมีเกณฑ์จะได้เดินทางใกล้ๆ ทีนี้เราก็มาดูถ้าอังคารเดิมของเราดีก็หมายความว่าเราจะทำสิ่งที่ดีกับเพื่อนๆ ทำดีในสิ่งรอบตัว ทำแล้วก็ได้มรรคได้ผล แต่ถ้าเดิมอังคารเสียก็หมายความว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะไปสร้างปัญหาให้รอบๆตัวเราค่ะ วันที่ 17-23 ตุลาคม 2567 ดาวพุธจรเข้าราศีตุลไม่มีทำเนียบเป็นภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าเราจะได้พูดคุยกับคนสนิทหรือจะมีคนเข้ามาทักมาคุยด้วย ถ้าเดิมพุธของเราดีก็หมายความว่าเราคุยเจรจาตกลงกับคนรักในเรื่องดีๆ คุยกันแล้วก็ตกลงกันได้ แต่ถ้าเดิมพุธเสียก็ต้องระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาทักเข้ามาคุย หรือว่าถ้าเราคุยตกลงกับคนรักแล้วมักจะตกลงกันไม่ได้และทำให้เกิดรู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมาด้วย วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดเป็นภพปัตตนิการโคจรปกติ ทำนายว่าคนรักคนสนิทยอมรับนับถือเรา ทีนี้ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีคนรักก็จะยกย่องให้เกียรติเราอย่างมาก นับถือเรา แต่ถ้าเดิมอาทิตย์เสียก็หมายความว่าคนรักคนสนิทอย่างดีก็แค่ปรบมือให้ต่อมาดูดาวเสาร์จรเข้าราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรเป็นภพลาภะและการโคจรพัก ก็ทำนายว่าทำสิ่งใดสำเร็จได้ง่ายไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์ เดิมเสาร์ของเราดีก็หมายความว่าทำการสำเร็จได้โดยไม่เหนื่อยยากไม่ลำบาก แต่ถ้าเดิมเสาเสียก็หมายความว่าสิ่งที่ทำได้สำเร็จไม่ยากแต่ว่าอยู่ไม่ทนนาน เพราะว่าเสาเดิมนั้นเสียอยู่
ช่วงที่ 3 ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 3 ธันวาคม 2567 มีดาวเกตจรที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ เป็นภพมรณะการโคจรปกติ ทำนายว่าใครที่ป่วยก็จะได้หายจะได้คลายจากเหตุที่เป็น ในการทำนายดาวเกตนั้นไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่าเกตนี่เป็นดาวบุญ มีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุน เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้น ถ้าไปร่วมกับดาวใด ร่วมราศีกันก็ช่วยดวงดาวนั้นเร่งให้ส่งผลดียิ่งขึ้น วันที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคม 2567 อาทิตย์จรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบ เป็นภพมรณะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนติฉินนินทา ทีนี้เราก็ต้องดูน้ำหนักของอาทิตย์ ถ้าอาทิตย์เดิมของเราดีก็มีแค่คนมานินทาซุบซิบ แต่ถ้าอาทิตย์เดิมของเราเสียก็จะถูกตำหนิ ถูกว่าถูกกล่าว หรือมีเรื่องทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงขึ้นได้ต่อมาดูดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดเป็นภพพันธุการโคจรปกติ ทำนายว่าเราพยายามจะทำหรือขวนขวายที่จะเดินทาง ถ้าอังคารเดิมดีก็หมายความว่าเราจะพยายามทำในสิ่งที่ดีหรือจะไปทำในเรื่องดีๆ แต่ถ้าอังคารเสียก็คือพยายามทำไปแล้วพยายามตั้งมากมายแต่ก็ยังถูกด้อยค่า ต่อมาดูดาวพุธจรอยู่ที่ราศีพิจิกไม่มีทำเนียบเป็นภพมรณะและการโคจรมนก็ทำนายได้ว่าไม่ค่อยอยากพูด ถ้าจะพูดก็ต้องไปพูดกับคนที่อยู่ไกลๆ ก็ดูว่าน้ำหนักเดิมของพุธถ้าพุธดีก็คือแค่รู้สึกไม่อยากพูดกับคนอยู่ใกล้ แต่จะได้คุยกับคนที่อยู่ในแดนไกล แต่ถ้าเดิมพุธเสียคือเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว พอจรมาที่นี่ก็ยิ่งเหนื่อยแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย ต่อมาดูดาวราหูเป็นราศีมีนนะคะ จรมาที่ราศีมีนไม่มีทำเนียบภพวินาศะการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าราหูเป็นความวุ่นวายตกวินาศคือไม่วุ่นวายและไม่เดือดร้อน ถ้าเดิมราหูดีก็คือมันรู้สึกสงบดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร แต่ถ้าเดิมราหูเสียก็หมายความว่าเราไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเราเห็นว่าทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องไกลตัว ต่อมาเราจะดูดาว 1348 นะคะ เป็นตรีโกณธาตุน้ำ อยู่ใน3ราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำทำให้ตรีโกณมีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวไปตามสถานการณ์ ทีนี้มาดูว่าดาวอยู่ในภพอะไรบ้าง จะเป็นภพพันธุมรณะวินาศะซึ่งเป็นตรีโกณสังหาร หมายความว่าพยายามทำไปแล้วก็อยู่ไม่ทนนาน หรือว่าพยายามทำไปแล้วเกิดความเสียหาย ดาว 1348 เนี่ยเป็นดาวที่รวมตัวกันแล้วก็ไม่ได้ก๊กไม่ได้กลุ่ม มีถูกกันเพียงคู่เดียวคือ 38 เป็นคู่ธาตุลมพันธุวินาศะ ก็คือความพยายามจะทำมาหากินไม่ค่อยประสบผลสำเร็จและอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ อีกหนึ่งคู่ก็คือ 14 นะคะ มีพุธเดินมนที่ภพมรณะ ทำให้ผลที่ควรจะได้รับจากเอกสารสัญญามีเหตุล่าช้าออกไป หรือไม่ได้รับผลตามสัญญานั้นๆ
ช่วงที่ 4 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษและราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษมีดาวอาทิตย์จรเข้าราศีธนูไม่มีทำเนียบเป็นภพสุภะการโคจรปกติทำนายว่าจะคิดมากหรือวิตกกังวลในเรื่องที่จะเข้ามา เราก็ดูน้ำหนักเดิมถ้าอาทิตย์ของเราดีก็หมายความว่าเราคิดถึงสิ่งดีๆที่จะเข้ามา แต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราเสียเราจะไปวิตกกังวลถึงเรื่องร้ายๆที่จะเข้ามาแทน
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ 30% หรือแค่1ใน3ส่วนของชะตาชีวิต อีก2ส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ